สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Love Lisa
ได้ฟังเพลงล่าสุดของลิซ่าถือว่าเป็นเพลงที่ดีที่สุด ลิซ่าเป็นที่ประจักษ์ได้แล้วว่าลิซ่าเข้าไปไกลกว่า K-pop ไปแล้ว ลิซ่าเกิดมาเพื่อมาเป็น pop star และเพลงนี้ก็ดีมากด้วย และที่ประทับใจที่สุด มิวสิกวิดีโอมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันดีมาก มันมีความอัศจรรย์แบบไม่อาจอธิบายได้ มิวสิกวิดีโอนี้ มันดูแบบเหมือนในยุค เก้าสิบ มันมีความ professional มันมีความดึงดูด มันดีมาก มันมีความอัศจรรย์แบบไม่อาจอธิบายได้ และคอมเมนต์แฟนๆ ก็ต่างก็ชื่นชมลิซ่าในการร้องเพลง และ featuring กับโรซาเลีย มันดูเข้ากันมาก มันมาแบบฉีกแนวไปเลย ฉีกแนว K-pop มันมาในรูปแบบเพลงสไตล์อินเตอร์ และความหมายของเพลงมันก็ดีมากด้วย มันบ่งบอกเรื่องราวที่ลึกซึ้ง ความหมายของเพลงมันลึก บ่งบอกเรื่องราวที่ไม่อยากอยู่ในกรอบแบบเดิมๆ อยากจะทุบกำแพงแบบเดิม อยากเป็นอิสระอยากเป็นผู้หญิงในรูปแบบใหม่ ไม่ชอบแบบที่อยู่ในกรอบ ต้องการเป็นของตัวของตัวเอง และตอนนี้เพลง New Woman ทำให้เปิดตัวทำแฮตทริกเพลงที่มียอดขายประจำวันสูงสุด กวาดเรียบทั้งสามชาร์ตใหญ่ของจีน ทั้ง คิว คิว Music ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง ทั้ง NetEase Music ก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง ทั้ง คิว คิว Music ก็ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่ง ตอนนั้นเพลง Rockstar มีปัญหาบางอย่างทำให้ เพลง Rockstar ขายในจีนไม่ได้ แต่บริษัทเราแก้เกมด้วยเพลงใหม่ New Woman จนตอนนี้ยอดขายดิจิตอลในจีน ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของทั้งสามแพลตฟอร์มใหญ่ของจีน ธรรมดาซะที่ไหน ตอนนี้เพลง New Woman มาแรงมากในระดับโลก มีผู้คนชื่นชมมากมายทั้งใน K-pop และ Non K-pop ถือว่าเพลง New Woman ของลิซ่าที่ featuring กับโรซาเลีย ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เพลงมีความติดหูมาก ฟังครั้งเดียวไม่พอจ้า ฟังหลายรอบมาก เพราะเพลงมันติดหูไปแล้ว ความหมายท่อนฮุกที่เป็นภาษาสเปน แอดชอบมาก อันนี้เอาจากแอดหนึ่งที่เขาแปลให้แล้ว ต้องขอบคุณทางแอดนั้นที่แปลให้ ทำอะไรฉันทำจริง ผลลัพธ์ออกมาดีแน่ ให้ออร่าของฉันเปล่งประกายยิ่งขึ้น ฉันตั้งใจแน่วแน่ แต่ไม่กดดันสักนิด ฉันเป็นคนใหม่แล้ว ผลลัพธ์ออกมาดีแน่ๆ ให้ออร่าของฉันเปล่งประกายยิ่งขึ้นไปอีก ฉันตั้งใจแน่วแน่ แต่ไม่กดดันเลยสักนิด ฉันได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้ว
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ